ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะ โอเคนะ วันนี้ก็กลับมาพบกับหนูอีกแล้วนะคะ คุณแบบ Channel เย่ โอเค วันนี้ก็สัญญาเอาไว้ใน part ที่แล้วนะคะ ว่าจะมาทำฟาร์มกันตรงนี้นะคะ โอเค ส่วน วันนี้นะน้องชายของหนูก็ไม่มานะ ก็เดี๋ยวค่อยอัดกันตอน part 3แล้วก็ เอ้ย อันนี้ part 3เดี๋ยวค่อยอัดกันตอน part 4แล้วกันนะคะ ก็รอไปนิดนึงนะคะ โอเค ก็หลังจากที่เราสร้าง ทุยนะคะ โอเค ก็หลังจากที่เราสร้างบ้านนะคะ work อยู่ โอ้ โอ้โอ้นะ ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ เราจะมาทำฟาร์มกันตรงนี้ <coughs> จะทำเป็นฟาร์มไก่ วัว แล้วก็หมู แล้วก็แพะนะคะ รั้ว อ๋อ รั้ววางไว้ไหนดี รั้วเป็นไม้ขาวแล้วกันนะ โอเค เราจะทำกันเลย ปึ๊บ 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 โอ้ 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 หวังว่ามันคงจะไม่โดดอะนะ หวังว่านะ ปึ๊บ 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 โอเค แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้ละมั้ง ปึ๊บ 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 โอ้ นะ ปึ๊บ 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 โอ้ ช่างหัวมัน โอเค เอา เราเกินนี่หวะ เกินแล้ววะ เกินสิ นะคะ <coughs> โอเค ตรงนี้เป็นฟาร์มอะไรเอ่ย สอง สอง ไม่เอา มันไม่ยุติธรรม โอเคครับ โอ๊ย แคลทุย นะ แล้วก็สร้างประตู ประตู ประตูนี้ โอเค ปึก ปึก ว้าว เป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นวัวนะคะ ปึก สอง นะคะ เราค่อยไปขยายพันธุ์ เดี๋ยว เดี๋ยว ข้าอยู่ไหน มานี่เลย มา นะคะ ฟาร์มจะมีอยู่สองตัว โอเค สวัสดี มันผสมพันธุ์ไม่ได้แล้วอะ โอเค ต้องปล่อยวัวเพิ่มสินะ คลิปนี้ก็ไร้สาระเช่นเคยนะคะ ตุ๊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  ทุกคนจงมองที่ข้า มองกันหมดเลย โอเค โอเค ปั๊ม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 กันซะ โอเคนะ โอ๊ย อะไรเข้า สงสัยข้อความเข้านะ ก็ต้องขออภัยด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น โอเค สร้างให้เท่าคอกวัวได้ปะ มันก็ได้อยู่แล้ว ปุ๊บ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  ประมาณนี้ คอกวัวนะคะ ปุ๊บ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  โอเค ไอ้คอกวัว นี่ เราจะมาทำคอกหมู มึนและช่วงนี้มึนนะคะ ช่วงนี้มึนนะ โอเค สองสอง เช่นเคย ช่างหัวมันนะ โอเค ดินอยู่ไหนแล้ว เมื่อกี้เห็นแวบๆ ก็ปล่อยหมู หนึ่ง สอง อ้าว ตึ๊ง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  เราขี้เกียจให้มันปั๊มปั๊มกัน จ้อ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  นะครับ พวกหมู จงมองที่ข้า จ้า น่ะ เอาไป เอาไปเลย เอาไป นี่ ปั๊มปั๊มกันซะ โอ๊ย เอ้ย ออก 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 นั่นแหละ นะ จงมองที่ข้านะ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ ไปไหน โอ้ ไปไหน ไปไหน มานี่เร็ว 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 อย่าวิ่งหนี อย่าวิ่งหนี อย่านะ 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 โอ้ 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 โอเค ตาย ไร้สาระมากๆ พอแล้ว โอเค ไปทำฟาร์มกันต่อเลย ปึ๊ก นะ อันนั้นปึ๊บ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 โอเคปึ๊บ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  ประมาณนี้นะคะ ขอสร้างแบบใกล้ ฟาร์มโอ้ทำไมรถมันวิ่งอะไรแถวนี้วะ นะคะ ขอสร้าง ใกล้กับฟาร์มหมูนิดนึงเพราะว่าตรงนู้นจะเป็นบ้านน้องแล้วนะเผื่อน้องเขาจะทำฟาร์มเหมือนเราอ่ะ มันต่อเลยนะ ให้มัน ความคิดดีแฮะ มันยาวไปไหมเอ่ย ต้องตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกัน โอเคนะคะเราก็จะมาทำฟาร์มกันนี่ก็พูดไปตั้งหลายรอบแล้วโอเคทำฟาร์มนี่ฟาร์มแกะแบะแบะ สองเช่นเคยค่ะปึ๊บ โอเคปึกปึกปึกอาจจะ ไม่เป็นไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเค โอเค นะดูแกะตัวจงมองที่ค่ะ ปึ๊บอุ๊ อุ๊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 โอเค อุ้ยโอ้ กินยาก ตกไปอะไรตรงนั้นแล้วอ๋อ เปิดประตูไว้ลืมไปมานี่ มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่นะ มานี่มานี่มานี่สังหารอย่า โอเค ขอใช้ท็อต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 อยู่ไหนโอเคนะคะ ก็ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บนะคะปึ๊บ ปึก ปึกนะคะแล้วก็ปึกนะ ปึก ปึกนะคะ โอเคได้เวลาที่เราจะไปนอนนะตอนนี้ก็ทำฟาร์มเป็น เสร็จที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ <coughs> โอเคเราก็จะมาคิดกันต่อไปนะว่า เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกันต่อนะคะเราจะมาทำอะไรกันต่อเอ่ย ทำฟาร์มแล้วฟาร์มข้าวฟาร์มมีแล้ว ทำอะไรกันดีนะ เรายังไม่ได้ทำฟาร์มไก่แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ขี้เกียจทำนะ โอ้ย ทำอะไรดีน่ะ อ่ะ เออ ใช่ ลืมทำป้าย <laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็น เราขอเขียนเป็นภาษาไทยนะ ขี้เกียจเขียนเป็นภาษาอังกฤษละ เอาขึ้นมาสิ เออ แกะนะคะ มองรู้เรื่องใช่ไหมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น หมู โอ้ หมู คลิปนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ดูเลย โอ้ย 9 นาทีกว่าแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัวนะ มาเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ฟาร์มของเรานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel หนูด้วยนะคะ บาย จบไปกับฟาร์ม